สวัสดีค่ะ แก้ว อภิรดี อวดความหวานเสธ ต๊อดนานทีจะได้เห็นรูปคู่ แก้ว อภิรดี อวดความหวานเสธ ต๊อด เที่ยวญี่ปุ่นสัมผัสหิมะ เป็นนักแสดงที่สวยตลอดก็ว่าได้สำหรับแก้ว อภิรดี ล่าสุดห่างหายไปนานกับภาพหวานๆของพลตรี วิชัย สุวารี และปาร์ตี้วันเกิดที่ไม่ค่อยได้ลงภาพกัน แต่มาบัดนี้แก้ว อภิรดี ฉลองวัย ห้าสิบแปด ปีกะรัตด้วยการจัดปาร์ตี้ birthday เล็กๆ แต่น่ารักมากในกลุ่มเพื่อนฝูงและมีพลตรีวินไทย สุวารีใกล้ชิดตลอด ยังเป็นครอบครัว แม้ไม่ใช่สามีภรรยากันแล้ว พี่ออสจะปรึกษาเราตลอดนะคะ คือเราไม่ได้เป็นครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัว คำว่าครอบครัวไม่ได้แปรเปลี่ยนไปไหน แต่คำว่าสามีภรรยาต่างหากที่เปลี่ยนไป แต่ในหน้าที่ของคุณพ่อก็ยังคงเหมือนเดิม หน้าที่ของครอบครัวคือพ่อแม่ลูกก็ยังคงเป็นสถานะเดิม เราแค่เปลี่ยนสถานะในส่วนของสามีภรรยาเท่านั้น เพราะฉะนั้นความรักความผูกพันในส่วนที่จะต้องดูแลเกื้อหนุนกันมันเยอะกว่าเพื่อนอยู่แล้ว ขนาดเพื่อนเรายังดูแลเลยแล้วนี่เขามากกว่าเพื่อนนะ แต่ไม่ได้เป็นสามีทำไมเราจะดูแลไม่ได้ ไม่ยากที่จะดูแลอีกฝ่าย เพราะบ้านอยู่ใกล้กัน ก็ไปดูแลปกติเลยค่ะ เป็นเรื่องหนึ่งในชีวิตเราเลยค่ะ แต่ก็เป็นการดูแลเบื้องต้น เพราะเขายังไม่ได้หนัก แต่ถ้าเขาหนักก็จะถึงเรา พี่ออสเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เขาจะ แต่ถ้าเขาแย่เขาก็จะพูด แล้วบ้านเขาก็อยู่หลังบ้านแก้วนี่เอง เหมือนแค่เอามือผลักรั้วก็เจอกันแล้ว ก็เลยไม่ได้ยากอะไรที่จะดูแลอาหารการกินคนทำงานบ้านแก้วก็ดูแลเขาอยู่ตลอด ลูกก็ได้เจอกันอยู่สม่ำเสมอ โดยรวมแล้วแกแย่จริงๆก็ต้องบอกอยู่แล้ว เพราะที่พึ่งของแกก็มีแค่พวกเรา ไม่รู้อีกฝ่ายเกรงใจตนหรือเปล่าแต่สนิทกันไม่ไม่ต้องเกรงใจ แม้แต่เสธ ต๊อดยังห่วงใย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆสนิทกันขนาดนี้แล้วก็ไม่น่าที่จะต้องเกรงใจ แต่ถ้าเกรงใจแปลว่าต้องรบกวนในสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ แต่นี่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่ต้องดูแลกันอยู่แล้ว ที่เราต้องดูแลกันและที่สำคัญที่สุดพี่ออสก็ไม่ได้แค่แก้วนะคะ นอกจากแก้วและลูกต๊อดเขาก็ยังใส่ใจห่วงใยด้วยนะคะ เพราะเขาถือว่าเป็นคนในครอบครัวแก้ว การที่ดูแลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่รักกัน หรือแค่คนในครอบครัวนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกผูกพันกันใครกับใครแล้วเขาป่วย เราก็ต้องให้การช่วยเหลือ ถ้าเราทำได้นะคะ ถึงเราไม่ใช่คุณหมอก็เถอะ แต่เราก็สามารถรวบรวมทรัพย์สินเท่าที่สามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณ New Rank ยี่สิบสี่ เอช ค่ะ